สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มาสเตอร์วัฒนยูชัยวงการนะครับ สอนวิชาพละศึกษานะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายง่ายๆนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ เพื่อทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันนะครับ แบ่งได้ 3 ประเภทดังนี้นะครับ
1นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ 2. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ 3. การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบ ในวันนี้นะครับเราจะเรียนในข้อที่ 3 นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบ
การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ หรือขณะเคลื่อนที่ มีการใช้อุปกรณ์ประกอบการเคลื่อนไหวนั้นๆ เช่น การจับ การเตะ การโยน การเดาะ การเคาะนะครับ ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบมีดังนี้นะครับ การจับลูกบอลนะครับ การจับลูกบอลที่กลิ้งนะครับ การโยนนะครับ การจับคู่โยนลูกบอลนะครับ โยนลูกบอลเล็กสลับมือนะครับ การเตะก็มีเตะลูกฟุตบอลนะครับ การเดาะก็มีเดาะลูกตะกร้อ เดาะลูกเทเบิลเทนนิสนะครับ หรือลูกปิงปองนะครับ ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับ ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัตินะครับ การโยนนะครับ ลูกบอลเล็กสลับมือนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ลูกบอลสลับมือนะครับ นักเรียนสามารถฝึกปฏิบัติตามได้เลยนะครับ
นี่นะครับ มือก็คือไม่ต้องกางนะเพราะว่ามันจะรับยากนะครับแบบนี้ ก็มือขนานลำตัวแบบนี้นะครับ โยนไปโยนมาจนคล่องนะครับ พอคล่องแล้ว
เมื่อฝึกปฏิบัติเสร็จแล้วนะครับ มาสเตอร์ก็จะมีการบ้านนะครับ ให้นักเรียนนะครับปฏิบัตินะครับ การโยนลูกบอลสลับมือนะครับ 10 ครั้ง ถ้านักเรียนนะครับไม่มีลูกบอลนะครับ สามารถใช้วัสดุอื่นแทนได้นะครับ สิ่งของอื่นแทนได้นะครับ เน้นย้ำนะครับ เป็นสิ่งของที่ไม่อันตรายต่อการปฏิบัตินะครับ เมื่อปฏิบัติเสร็จแล้วนะครับ ส่งคลิปนะครับ มาในไลน์ส่วนตัวของมาสเตอร์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ